ทุกคนระหว่างทางเราเจอ ต้นตะลิงปลิงค่ะทุกคนรู้จักไหม ตะลิงปลิงเออเอยปลิงประยง นี่มีเตยหอมขึ้นเต็มเลยตรงนี้ นี่ฮะตะลิงปลิงเปรี้ยวนะฮะไปแช่อิ่ม เห็นไหมฮะ เยอะแยะมากมายข้างบนนี่เพียบเลย ที่ต้นนี้ก็เยอะเลยทุกคน ต้นนี้ก็เยอะนี่ฮะ นี่ฮะ ตะลิงปลิงเอ้ยมันออกดอกแบบตามอย่างนี้เลยทุกคน ห้อยเป็นพวงเลยฮะ ตะลิงปลิงเอ้ยปลิงประยง เปรี้ยวนะฮะ นี่ทางรถไฟฮะทุกคน นี่ฮะ ตะลิงปลิง ถ่ายต้นตะลิงปลิงนี่มีกล้วยสุกแล้วข้างบน นี่ฮะ กล้วยสุกแล้วข้างบน ตะลิงปลิงว่าไงลูกอย่ากัดนะครับ นี่มันเป็นมิตรนะฮะทุกคน นี่ฮะตะลิงปลิง เลิศมากทุกคนเคยเห็นไหมล่ะเขาไปแช่อิ่มอะครับทุกคนจ๋า ว่าไงร้อนไหมลูก ร้อนไหมตัวเอง นะฮะเส้นทางรถไฟขวามือไปกันตังซ้ายมือไปทุ่งสงนะฮะสถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงเดินเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะ นะฮะ สวยงามทุกคน รถเยอะนะช่วงนี้มาจากกรุงเทพเหมือนกันเนาะ นะฮะมะมุดทุกคน นี่คือลูกมะมุด ที่หายากที่สุดในโลกพันธุ์เป็นสายพันธุ์เดียวกับมะม่วง เห็นไหมฮะทุกคน เนี่ยฮะไปแกงที่วันนี้เราไปกินแกงแกงเหลือง ที่ร้านครัวตำรวจเขาใส่ลูกอันนี้ฮะ ลูกมะมุดเนี่ยดิบๆแต่ถ้าสุกนี่ก็จะหวานหอมแรงมากเลย เนี่ยฮะแปลกไหมฮะ มะมุดนะฮะไม่ใช่ละมุดส่วนอันนี้ก็เป็นชมพู่ มันก็ดกแดงเลยนะทุกคนนะ ดูสีแดง แต่นี้ก็มีมดรังมดแดงเหมือนกันทุกคน นี่ฮะ สวยงามมาก สุดยอดไหมฮะทุกคน นี่ฮะ มะมุดนะฮะ ก้านยาว เดี๋ยวถ่าย อี พี หน้าเปิดหน้ามาเห็นมะมุดเลยดีไหม